สวัสดีครับนำคุณผู้ชมนะครับ
หมายเลข7 ธิติพันธ์ศรีคำหมายเลข15ปัจชัยอินทู
ชมการแข่งขัน ฟุตบอล ชิงถ้วยผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับครั้งที่ 51 เกมนี้เป็นการพบกันระหว่าง
วรวีรัตนอุดม หมายเลข 23 ภาคิน
ทางโพธินิมิตวิทยาคมนะครับพบกับดอนเมืองจตุรจินดานะครับ
มาห้างว่า
เกมครึ่งแรกเริ่มแล้วนะครับ ทางฝั่งของโพธินิมิตวิทยาคมครับ กับ ดอนเมืองจตุรจินดา ทำเกมขึ้นมาครับโพธินิมิตวิทยาคม บอลฝากให้ด้านหน้าระเบิดต่อมาครับปวริศมาเองปวริศมองในกรอบปาดมาเสาสองแล้ว ปัดได้นะครับผู้รักษาประตู ภูริพันธ์ซ้ายตรงนี้ปั่นเลยครับ ให้ ออก มาที่ภูริพันธ์ครับเปิดมาธีรัตน์ตรงนี้ยิงแล้วโอ้โหไม่ได้ครับ ยังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับทางโพธินิมิตวิทยาคม ที่เป็นชุดที่เล่นกับที่เล่นคุณออกกรมพละด้วยนะครับแล้วยิงไกลมาโอ้โห ไม่ตรงกรอบแล้วครับ โอ้โหแล้วดูครับเปิดเสาไว้เยอะเลยนะครับผู้รักษาประตู ทางขวามืออาจจะเลือกเล่นสั้นครับปาวริศ เปิดกลับมารับได้เอาแล้วหลุดมือ เตะทิ้งออกมาก่อนครับ ดึงรอเพื่อนก่อนฝากไกลๆก็เสียบอลให้กับโพธินิมิตวิทยาคม บอลเปิดออกมาปาวริศเก็บได้แล้วไหลให้ปัจชัย พยายามจะอาศัยความใหญ่ อ้าวแล้ว ตรงนี้ เอาไหลไม่ดีประตูโล่งๆแล้วเปิดลูกนี้สกัดแล้วเข้าประตูไปครับโอ้โหนี่จากความผิดพลาดของ ดอนเมืองจตุรจินดาครับแล้วเป็นทางหมายเลข20นะครับวรวีรัตนอุดม โอ้ 1-0 แล้วนะครับ โพธินิมิตวิทยาคมขึ้นนำได้ครับ ดูภาพช้านะครับเนี่ยครับ จังหวะเนี่ย ผู้รักษาประตูครับทางด้าน ฮิติกรนะครับโอ้โหจ่ายพลาดครับ แล้วปากประตูไม่มีใครอยู่ครับเปิดมานี่พยายามจะสกัดแล้วนะครับ โอ้โหเอาไม่อยู่ครับ ดูอีกทีหนึ่ง
ครับผู้ทำประตูให้กับทีมโรงเรียนโพธินิมิตวิทยานะครับ
เนี่ย จังหวะให้มา
ผู้เล่นหมายเลข 20
โอ้กลายเป็นจ่ายให้ทางวรวีครับ
วรวีรัตนอุดม
แล้วเนี่ย เน้นตรงกรอบก็เรียบร้อยเลยครับ บอลจะสวนกลับของดอนเมืองจตุรจินดา แล้วผู้สินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันเลยครับในช่วงครึ่งเวลาแรกครับเป็นโพธินิมิตวิทยาคมนะครับ ขึ้นนำ ดอนเมืองจตุรจินดาอยู่1-0นะครับได้ประตูจากทางวรวีรัตนอุดมนะครับ จีเขาใส่ครับ เอาหลบมา เคลียร์ทิ้งเอาฉลับพวกเดียวกันเองครับ ไม่ปล่อยบอลออกครับ เล่นต่อครับโพธินิมิตวิทยาคมเปิดมา รับไว้ได้เลยครับ บอลทุ่มครับ ทุ่มมา โหม่งไว้ได้โขกเสยต่อมา พยายามจะเก็บบอลเล่นแล้วยิงไกลเลยครับ ได้ลุ้นเหมือนกันครับแต่ว่า ไม่ตรงกรอบ ภูริพันธ์ ไหลต่อ ศรีรัตน์ฉีกออกมาทางซ้ายครับเปิดมาแล้วจับได้จอยิง 2-0 เลยครับ ของโพธินิมิตวิทยาคมครับ โอ้คนเดิมเลยครับวรวี 2-0 ของโพธินิมิตวิทยาคม ดูภาพช้านะครับบอลขึ้นมาของธีรัตน์นะครับ โฉบมาทางซ้ายครับเปิดมาบอลตกพื้นนิดนึงแล้วก่อนจะมาถึงวรวีครับ ยิงเข้าไปครับ ดูอีกทีครับ เนี่ยเปิดมาในบอล
ครับผู้ทำประตู
ตกแล้วก็
ให้กับโรงเรียนโพธินิมิตวิทยานะครับผู้เล่นหมายเลข
จับได้ ยิงเข้าไปครับ
20 วรวีรัตนอุดม
ทางด้านของวรวีทำประตูที่2นะลุ้นแฮตทริกเลยนะครับทางวรวีครับ แล้วไหลมาทำทางตรงนี้ครับสุดเส้นหลังปาดกลับมาโอ้โหยังรับไว้ได้ครับธนกร ตรงนี้จับบังมา แล้ว เกี่ยวได้ครับเอาแล้วจับได้ตรงนี้ยิงเลยโอ้โหไม่ได้ครับ เปิดข้ามมาเสาไกลเอามงได้แล้ว ยังเก็บเล่นต่อได้ครับ ดอนเมืองจตุรจินดา จะควายหนีมาเอาแล้วสไลด์ตรงนี้ยังไงผู้สินให้เป็นฟาวล์แล้วครับ ฟรีคิกตรงนี้เปิดโอ้โหแล้วมงได้ด้วยแล้วอุ้ยเข้าหรือเปล่า ได้ประตูนะครับ ทางดอนเมืองจตุรจินดาครับ ดูภาพช้านะครับจาก จังหวะฟรีคิกนะครับ ดูครับ เนี่ยโหม่งแล้ว พยายามจะงัดออกมาประเทศแล้วครับก้องภพแต่เอาไม่อยู่ครับ
ผู้ทำประตูให้กับทีมโรงเรียนดอนเมืองจตุรจินดานะครับผู้เล่นหมายเลข
บอลข้ามเส้นไปแล้วเหรอครับ
27 โชคอนันต์พันแก้ว
ไล่มาเป็น 2-1 เอาครับนี่ครับเรื่องของ อย่างนี้บอกไปนะครับว่าความนิ่งครับเนี่ย เคี่ยวมาก่อนเลยครับ หด3 นาทีนะครับเอาแล้วตรงนี้จะตัดได้เจอเข้าเร็ว เอาแล้วยกมาไม่ล้ำหน้าด้วยครับตนนแต่ว่าผู้รักษาประตูออกมาถึงก่อนแล้วธีรัตน์เก็บได้ธีรัตน์โอ้โหเตะจุดผู้บอลย้อยมาเคลียร์ทิ้งก่อนบอลไม่ไปไหนครับดอนเมืองจตุรจินดา ฟรีคิกครับ เปิดยาวขึ้นมา ธีรัตน์ดูดบอลลงได้สวยเลยธีรัตน์ไปเองธีรัตน์จะไปสุดเส้นแล้วยิงเรียบร้อยครับ 3-1 ปิดกล่องเลยครับ ทางโพธินิมิตวิทยาคมครับ ได้ประตูที่3จากหมายเลข7ครับธีรัตน์เข็มอิน
ผู้รักษาประตูให้กับโรงเรียนโพธินิมิตวิทยา
ดูภาพช้าเลยครับ
ผู้เล่นหมายเลข 7ธีรัตน์
จากฟรีคิกนะครับ เปิดข้ามมาแล้วเนี่ยโอ้โหดูดบอลลงนิ่มเลยครับทางธีรัตน์ ก่อนจะลากเข้ามาเนี่ยโอ้โหจังหวะสุดท้ายนี่เกือบไปเหมือนกันครับแต่ก็ยังยัดเข้าไปได้ครับ ดูอีกทีหนึ่ง ดูครับเนี่ยจังหวะ โอ้โหเนี่ยดูดบอลลงนิ่มเลยธีรัตน์ แล้วยัดเข้าไปครับผู้รักษาประตู 3-1 แล้ว ในสนามครับผู้สินเป่า
หมดเวลาการแข่งขันนะครับผลปรากฏว่าโรงเรียนโพธินิมิตวิทยา
จบ เกมไปนะครับก็เป็น โพธินิมิตวิทยาคมนะครับ
เป็นฝ่ายชนะโรงเรียนดอนเมืองจตุรจินดาไปด้วยผลรวม 3-0
เอาชนะ ดอนเมืองจตุรจินดาไปได้นะครับ 3-1นะครับ2ประตูจากวรวีนะครับแล้วก็1ประตูจากธีรัตน์เข็มอินครับทำให้ ทางโพธินิมิตวิทยาคมเก็บ3คะแนนได้นะครับในเกมนี้นะครับ